สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะวันนี้นะคะน้องหวึงก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เนาะมาดูกันนะคะว่าเข้าตัวไหนบ้างเนาะพี่น้องจ๋าผลที่ออก 6 ตัวนะคะก็คือ 052007 นะคะน้องหวึงให้ไปเด่นที่ 7 เด่นที่ 5 แล้วก็เด่นที่ 9 นะคะ วิ่งรูดที่ 7 นะคะ เด่นที่ 7 มานะคะ เด่นที่ 5 มาเนาะอันนี้ 5 มานะคะ0น้องหวึงไม่มีเนาะวิ่งรูดที่ 7 มานะคะ เข้า70 ตัวกลับเนาะพี่น้องจ๋า3ตัวก็คือ 007 นะคะ เข้า 07 นะคะพี่น้องจ๋าเข้า 70 นะคะ ออก 07 เข้าตัวกลับเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เด่นที่ 5 ก็มาเด่นที่ 7 ก็มานะคะก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ เข้า 07 ตัวเข้า 70 ตัวกลับเนาะมาดูชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุด 2 ตัวบนล่าง05 มา 0 มานะคะ 5 มาขาด 2 เนาะขาด 2 0 มา 0 มา 3 เลยนะคะ พี่น้องจ๋า5 มา 1 แล้วก็ 7 ตัวเด่นตรงกลางนี่ 7 มา 1 นะคะ ขาดเฉพาะ 2 นะคะ พี่น้องจ๋าขาดเฉพาะ 2 เนาะส่วนตัวเจาะน้องหวึงหลุดไปนะคะเข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตารางเนาะ05 มาตารางด้วยนะคะ แล้วก็ 07 นะคะ มาตารางนะคะก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามหวยลาวด้วยนะคะน้องหวึงก็ย้ำเสมอนะคะ ว่าถ้าไม่ชอบให้จับในตารางเนาะวันนี้ก็มาสรุปอย่างเดียวนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ ชุดจับวินนะคะน้องหวึงไปลงในช่องพนิดาพารวย Channel นะคะสำหรับสูตรนั้นยกไปช่องนั้นนะคะ พี่น้องจ๋าช่องนี้น้องหวึงก็จะลงแค่2สูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็ชุด2ตัวบนล่างนะคะ แต่ถ้าใครติดตามสูตรนั้นนะคะ อยู่ที่ช่องพนิดาพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งช่องด้วยนะคะวันนี้น้องผึ่งก็มาสรุปอย่างเดียวนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะปีใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ